สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่แมน
สวัสดีครับน้องน็อตครับ
ครับผม
สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก็มาพบรายการเมาส์กับแมนเช่นเคยนะครับ
ครับ
วันนี้เรามานอกสถานที่นะครับ
อ่า
มาเมาส์กับแมนนอกสถานที่นะครับก็ลูกค้าได้เป็นลูกค้าจาก
ครับ
HD Hi-Fi
ครับผม
วันนี้เราก็มาทำการ ติดตั้ง ลำโพง Atmos นะครับแล้วก็
ครับ ใช่
ทำการเซตระบบ
อ่า
แล้วก็เดินระบบทั้งหมดนะครับให้ลูกค้านะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูว่าระบบลูกค้าใช้อะไรก่อนนะครับ แล้วก็เราไปตัวลำโพง ceiling กันนะครับไปครับไปเลยครับ
ครับผม ระบบนี้นะครับลูกค้าเลือกใช้
ครับผม ครับผม
Polk Audio ครับพี่แมน
อ๋อ Polk เลยครับอ๋อเยี่ยมเลย
ทั้งระบบนะครับผม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นคู่หน้า center surround แม้กระทั่ง Atmos เองก็ตามนะลำโพงฝังฝ้า
อ๋อ Polk หมดเลย
ใช่ฮะ
โอ้ว้าวว้าวเลยนะเนี่ยโอเค
ใช่ใช่อันนี้เป็นระบบที่สมบูรณ์แบบมากๆก็ลูกค้านะครับใช้
รุ่นอะไรบ้างเอ่ย
Polk ตระกูล ES นะฮะ ไปเลยฮะ ไปดูเลยครับ
เนี่ยครับคู่หน้า ครับ
เป็นตระกูล ES นะครับ
ครับผม สวยงามมากคู่นี้ครับ ES 60นะครับ
ES 6C
Elite นะครับผมซีรีส์นะครับนี่ครับโอเคไป
นะครับผม
center ครับผม
ส่วนตัว center เนี่ย ลูกค้าเลือก ES 30
ES 30นะครับเป็น center นะครับสวยงามมากครับผม
นะ ก็ driver ใหญ่นะครับผม
ครับ ใหญ่เต็มห้องดีแล้วก็ sub ใช้
ใช่
SVS
SVS ฮะ
นะครับนี่ครับก็ซื้อจากทางร้านไปเช่นกันนะครับนี่ครับ
ครับผม
นี่ครับโอเค แล้วก็
ส่วนตัว AVR เนี่ย ลูกค้าใช้เป็น Denon นะพี่แมนใช่ Denon
Denon นะโอเค Denon ครับโอเคครับแล้วก็ตัวระบบ
นะครับผม
surround เป็นอะไรบ้างครับ
surround เนี่ย ลูกค้าใช้เป็น ES 20 ครับพี่แมน
ES 20นะ
ใช่
ครับ ไปมาด้านนี้เลยนี่ฮะนี่เขาเลือกตัวใหญ่เลยนะ
ES 20 ใช่ครับ
มองการไกลเลยว่า surround คุณใหญ่ไว้ก่อนนะครับ
ใช่ฮะ ก็ driver เนี่ยขนาดเท่ากับคู่หน้าเลยแหละพี่แมน
ใช่สวยมากสีเป็น
ครับ
วอลนัท
แค่นั้นยังไม่พอ
ราววอลนัทนะครับ
ลูกค้านะฮะ
ครับ
ให้ทีมงาน HD HiFi นะครับ ติดตั้งชุดลำโพงฝังฝ้านะครับ เป็น Polk V80 นะครับ ตัวนี้โอ้โห
ครับ
เป็นไงครับพี่แมน
โอ้โห8 นิ้วเลยนะ
ยอดนิยมมาก
ยอดขายดีมากนะครับ
ๆ ใช่ฮะ
ก็เพิ่มเติมนิดนึงฮะลูกค้าเนี่ยใช้ระบบ
ครับผม
5.1.4 นะครับก็เป็น ceiling 4 ตัวเดี๋ยวไปดูที่ ceiling เลยนี่ฮะ
ครับผม
นี่ครับนี้เราทำการติดตั้ง V80 นะครับ นะฮะแล้วก็เราก็ทำการปิดเรียบร้อยแล้วโดยก็จะมีกิวให้นะครับ
ใช่ ก็เดินรางนะครับ เก็บสายนะฮะ
อ๋อนี่ครับเก็บรางลงครับอันนี้เดินมาเข้า Denon นะครับ
ครับผม
สวยงามมากนะครับ
ครับผม เก็บงานนะฮะทุกอย่างต้องเนียบหมดนะครับ
นะฮะงานเรียบเลย นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้าน ครับนี่ครับ4ตัวเลยครับ นะฮะนี่เป็น High 2นะครับ High 2 Light นะครับอันนี้
ครับ
High 2 เล็บครับผมนี่ครับก็4ตัวเรียบร้อยนะฮะนะครับ แล้วก็ลูกค้าก็ทำการ test เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
เราก็ทำการ set up เสร็จ install เสร็จเรา calibrate ด้วย
ครับผม
ก็วันนี้ก็สมบูรณ์แบบ แล้วก็กินเวลาลูกค้าพอสมควรเลยเพราะงาน
ครับผม
selling มันต้องละเอียด
งานค่อนข้างละเอียดมาก
นะ ก็สนใจจริงๆก็ติดต่อที่ HiFi ได้นะครับ
ติดต่อได้ครับ HD HiFi เบอร์ผมนะครับ 083-317-6634 น็อตครับผม
ครับผม ครับก็เบอร์แมนนะครับ 063-236-6193
ครับผม
จริงมันมีเบอร์ทีมงานท่านอื่นนะครับ แล้วก็จะมีทีมงานใหม่ด้วย
ใช่ฮะ
เดี๋ยวเร็วนี้ก็ จะ ติดต่อได้เช่นกันนะครับ
ครับผม
แล้วก็จริงๆสินค้า HD HiFi เนี่ยดูที่ไหนได้มั่งครับตอนนี้
ก็ตอนนี้นะฮะ
นอกจากที่เราทำวันนี้แล้วนะครับสินค้าตัวอื่น
ใช่ก็สามารถ เข้าไปดูได้นะครับใน www.hd-hifi.com นะครับในนั้นก็จะมีสินค้ามากมายเลยจริงๆแล้วก็โปรโมชั่นพิเศษในนั้นค่อนข้างเยอะมากเลยครับผม
ครับ ครับผม ก็ใครไปดูโป๊ก็ดูในนี้ก็ได้ หรือว่าใครจะดูแบรนด์อื่นก็ได้
ใช่ใช่ ครับผม
เพราะมีแทบจะทุกแบรนด์เลย
ครับผม
ครอบคลุมนะฮะ
แต่ถ้าติดตั้ง install ติดต่อพวกเราได้เลยครับ
ถ้าจะ install ติดตั้งต้องโดยตรงฮะก็ inbox มาหรือว่าโทรระบบหรือว่ามาที่ร้านอยากมาคุยหรือว่าปรึกษากันนะฮะ
ครับผม มาคุยระบบกัน ครับผม ฮะ
ทางเราก็ยินดีไปทำให้นะครับ
ครับผม
แล้วก็ ดูไลฟ์ไม่ทันดูย้อนหลังที่ไหนมั้งครับ
ก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับใน
ครับผม
YouTube นะครับผมช่อง HD HiFi Channel ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปในต่อไปนะครับผมนะฮะ
ครับโอเควันนี้ก็ขอบพระคุณลูกค้า มากๆนะครับ วันนี้ที่ลูกค้าย่านอ่อนนุชนะครับโอเค่
ครับ ใช
นี้ผมกับน้องๆต้องไปก่อนเดี๋ยวจบไลฟ์เนี่ยนะครับเดี๋ยวจะให้ตากล้องแพนดูระบบอีกรอบนึงนะครับ
ครับผม
พวกเราต้องไปก่อนแล้ววันนี้กินเวลาเยอะแล้วนะครับ
ครับ
แล้วพบกันไลฟ์หน้าครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
แพนไปเลย พบกันโอกาสหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บ